สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วครับกับในตั้ง Fishing Trip นะวันนี้ผมพามาตกปลาเก๋า ก็ เนาะก็อย่างว่าแล้วเรื่องปลาเก๋าเรื่องงานชายฝั่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของนักตกปลาจำนวนมากนะครับกับการ ตีปลาเก๋าชายฝั่งนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเป็นการหาตกแบบ ง่ายๆถ้ามีโขดหินหรือมีหมายสวยๆเนี่ยมันตกได้เลยไม่จำเป็นต้องออกเรือออกไปตกนะครับก็ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงแล้ว วันนี้ผมจะแนะนำเทคนิคในการ ใช้เหยื่อปลั๊กดำลึกในการตีปลาเก๋านะครับวันนี้ เดี๋ยวมาลองดูกัน ไปกันเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาถึงหมายแล้ว หมายวันนี้เป็นหมาย หาดแสงจันทร์ระยองนะครับ ที่เดิม น้ำมีคลื่นนิดๆนะครับ ลมค่อนข้างแรง เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้ ครับก็ เดี๋ยวเหยื่อที่เรานำมาใช้วันนี้เนาะเป็นเน้นๆไปเลยเลยกว่าก็เป็น ตัวนี้นะครับ เป็นปลั๊กดำลึก ถ้าใครหาตัวนี้ไม่ได้ก็ เป็นปลั๊กดำลึกทั่วไปครับได้เหมือนกันได้หมดจะเป็นค่ายไหนก็ได้เหมือนกัน action สวยๆก็ได้ตัวเหมือนกันนะครับ ก็ เทคนิคในการตีก็เราจะเห็นโขดนะครับเนี่ยโขดตามแนวนี้ โขดตามแนวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตีออกห่าง ถ้าเรายืนก็ประมาณ45องศา หรือ30องศาแล้วแต่หมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตียังไงนะ เดี๋ยวเราจะตีออกประมาณห่าง45องศานะครับ ได้ผลนะครับตัวนี้ กับ เหยื่อ ดำลึกตัวนี้โอ้โหเข้าเต็มปากเลยตัวนี้ ปลาเก๋าดอกแดงครับ ไซส์น่าจะ โลเลยนะเนี่ย โอ้ไซส์สวยมากครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราเก็บก่อน นะ กับไม้ชายฝั่งครับสำหรับไซส์นี้ก็ถือว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไซส์โล เทคนิคการตกของผมก็ ใช้วิธีกอเอาช้าๆนะครับ ใช้กอช้าๆมาเรื่อยๆนะครับไม่เคาะไม่ jerk นะคือ เหยื่อพวกนี้ไม่ต้องเคาะไม่ต้อง jerk เลยครับเพราะว่าเขามี action ในตัวนะครับ กอมาเรื่อยๆมีหลายคนนะครับถามผมมาว่ามันติดหินไหม โอกาสติดหินของเหยื่อแต่ละตัวมันมีเหมือนกันครับแต่เราก็คือว่า พอเราปั่นมาสักพักเนี่ย พอมันสะดุดหินมากๆให้เราหยุดก่อนนะให้เราหยุดเหยื่อพวกนี้อาจจะเป็นเหยื่อ ลอยนะครับเป็น floating ลอยขึ้น พอลอยขึ้นได้สักพักเราค่อยกอต่อนะครับให้มันหลบให้มันพ้นหินต่อไปนะ สุดยอดเลยครับวันนี้ เทคนิคง่ายๆกับการตี ปลาเก๋าชายฝั่ง สายใหญ่เลยวันนี้ โอเค เดี๋ยวไปลองอีกสักรอบนึง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลยดีกว่าครับ มาครับเดี๋ยวมาลองดูกัน อีกรอบนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับกับเทคนิคเดิมนะ ตีไปประมาณ 30-45 องศาแล้วก็กอกลับช้าๆนะครับ อีกตัวเบ็ดหักไปเลย โดนแบบใหญ่เมื่อกี้ตัวนี้ง้างตัวนี้หักไปเลยครับโอ้โหโคตรเสียดายมากเลย ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยวันนี้ ไม่น่าเชื่อครับโอ้โห ตัวหนึ่งง้าง ข้างหลังก็ง้าง ตัวหักไปเลยแล้วข้างหน้าง้างอีกตัว เทคนิคเดิมครับ ตีไปกอกลับช้าๆโอ้ได้ผลจริงๆครับ หักไปเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวลองใหม่ครับเดี๋ยวลองใหม่ ครับสำหรับ วันนี้นะครับกับการ มา บอกเทคนิค ในการใช้เหยื่อ ปลั๊กดำลึกนะครับ ก็ ผลงานก็มีมาให้ดูนะครับก็ไซส์ใหญ่เลยวันนี้ เทคนิคง่ายๆอย่างที่บอกภายในคลิปอะครับว่า เหยื่อเราเนี้ย เป็นเหยื่อที่มี action ในตัวอยู่แล้วเราไม่ต้องไปสร้าง action เพิ่มอะไรนะครับ ก็ สายสวยครับ action ถ้ามีตัวก็มีกัดครับแล้วก็ขอเพิ่มเติมหน่อยนึงก็คือถ้าเล่นชายฝั่งนะครับอุปกรณ์ในการเล่นชายฝั่งก็ เป็นคัน เวทหนักๆหน่อยแต่ที่ผมใช้นะครับเป็น คันนี้ weight ประมาณ 10-20 ครับ 10-20 7 ฟุตนะคันนี้ แล้วสายผมใช้ PE 2 PE 2สายหน้า 40 ปอนด์ ถ้าให้ดีก็อย่างน้อยๆก็คือ40 ปอนด์ครับ40 50 60ได้หมดนะครับ ต่อสายหน้าก็ประมาณสัก เกือบเมตรนะครับหรือเมตรนึงก็ได้เหมือนกันเพราะว่า สายหน้าเนี่ย มันเป็น shock lead เป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะครับ ก็ ช่วยในเรื่องแบบเสียดสีกับหิน กับเปลือกหอยกับเพียงเงี้ยครับช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีสายหน้าตัวนี้คือถ้าเป็นสาย PE เพียวเลยนะ โดนเปลือกหอยเข้าไปแล้วนี่ขาดนะครับแต่สายพวกเนี้ย เขาจะเป็นตัวช่วยในการแบบว่าลด รอยขูดนะครับ ป้องกันไม่ให้เหยื่อขาดด้วยนะครับ ก็ ถ้าใครใช้ก็ต่อมาด้วยแล้วกันนะครับถ้าไม่อยากเสียเหยื่อนะฮะ ก็รอกที่ผมใช้เป็นรอกเบอร์ 2,500 หรือใครจะเล่นเบอร์ 3,000 ก็ได้ ได้หมดได้เหมือนกันนะครับ เทคนิคก็ต้องจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับเทคนิคการตกปลาเก๋าชายฝั่งนะครับ ใครที่ได้ชมคลิปนี้ก็ ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์ นะครับ ต่อคนที่ ยังไม่เคยหรือเคยแล้วหรืออยากจะลองเทคนิคแบบผม ตามประสบการณ์เลยรอบนี้นะครับที่เอามาแนะนำกันเอาเป็นไม่ใช่แนะนำหรอกเอาเป็น บอกเล่าต่อๆกันแล้วกันนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ครับยังไงแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับ Fishing Trip วันนี้จบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ